You don't wanna fuck with me, don't wanna test your luck with me, cause if you try to fuck with me, I'll take all your body parts to a fucking graveyard. Six feet under. I'm ostracized and traumatized by everything. I'm not alright, I'm lost inside. And anything I say, you better listen up closely. Mostly, I'm the one and only, bring it home slowly. Hand your boy the trophy, patience is holy moly. I got him hating on me like Michael hates Toby. Force like I'm Obi, you know the one Kenobi. Force fed baloney by phonies, just wanna rule the world, call me Mister Steel Girl. Easy gave me the referral, now he's worried about a jail.
อ๋อไม่ใช่นะ ลีชินนะ พี่ครับ พี่ครับ Hennessey Venom จี ที หน่อยครับ โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ วันนี้ก็อยู่กับผม JGG Hup นะ เป็นนักแข่งรถระดับประเทศนะ เป็นแชมป์โลก Formula วัน สาม สมัยนะ ก็วันนี้ก็อยู่กันในเกม Forza Horizon 5 อย่างเช่นเคยนะ วันนี้นะก็มีน้องคนหนึ่งนะ มาคอมเมนต์นะ อยากดูรถคันหนึ่งนะ ก็เป็น Hennessey Venom จี ที นะ นี่นะ ก็เป็นคอมเมนต์นะ นี่ฮะก็เป็นคลิปนี้เลยฮะที่มีน้องคนหนึ่งนะมาเม้นรถนะ รถแรงแถมแต่งถูกใจแบบนี้หายากมากเลยครับพี่ชอบมาก อือหือเป็นน้องเก๊กนิสสันนะมาเม้นบ่อยนะ เวลาน้องคนนี้เขามาดูนะ ก็น้องเก๊กนิสสันนะก็ผมก็ถามน้องอยากดูรถรุ่นไหนต่อนะ น้องเขาก็บอกว่า ผมอยากเห็น Hennessey Venom จี ที ครับพี่โอ้โหพี่ก็จัดให้เลยนะ ขอแค่ทุกคนคอมเมนต์อยากดูรุ่นไหน พี่ก็จัดให้เลยฮะ เพราะฉะนั้นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นี่ฮะ ปุ่มไลค์อยู่ตรงนี้ ปุ่ม Subscribe อย่างนี้นะ หรือจะสมัครสมาชิกช่องพี่เพื่อ support พี่ก็ได้นะฮะ นี่ฮะ นี่ก็เป็นรถที่น้องเก๊กนิสสันอยากดูนะ โอ้โห นี่ฮะ Hennessey Venom จี ที นะ โอ้โห หนึ่งในรถที่แรงที่สุดในโลกนะ เอาชนะ Bugatti Veyron นะ Super Sport นะ โอ้โห ก็เบียดสถิติชนะไปแล้วนะ เขาบอกว่ารถคันนี้นะ วิ่งได้ที่ สี่ร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ โอ้โห ถือว่าแรงมากฮะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองขับมันดูนะ อืม สวยมากนะ นี่ก็เป็นรถจากค่ายอเมริกานะ รถคันนี้นะก็มากับเครื่อง วี แปด Twin Turbo เจ็ด ลิตรนะ โอ้โห โคตรโหดนะ แรงม้าก็อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย แรงม้านะ มาพร้อมกับ torque หนึ่งพันห้าร้อย นะ โอ้ย มีรถพอชอยู่ข้างหน้านะ เสียงโหดมากฮะ แต่รถเราก็เสียงโหดไม่แพ้กันนะ โอ้โห ดูว่า เสียงแบบว่า พันสองร้อย แรงม้าละ ปุ๊บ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  ฟุบ โหดมากฮะ คันนี้ก็จะมาพร้อมกับเกียร์ manual นะ เกียร์ริคาโดหก speed นะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองกันนะ โอ้โห พอสก็เหมือนอยากเอากับผมนะ น่า น่าจะเป็นพอสตัวใหม่นะ โอ้โห ตอนนี้ก็ใกล้มืดแล้ว เดี๋ยวผมก็จะเอารถคันนี้ ไปเข้าศูนย์แต่งด้วยนะ ว่ามันจะแต่งอะไรได้บ้างนะ รถคันนี้นะ ราคาก็อยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสน ซี อาร์ นะ ราคาในเกม ราคาของจริงก็ สี่สิบสอง ล้านบาทนะ โอ้โห โคตรแพงนะ แต่พอร์ตนี่สวยมากอะ เหมือนเขาอยากเอาเรื่องกับผมนะ จะเบิ้ลให้เขาให้ดูหน่อย โอ้ย เสียงผมก็โหดเหมือนกันนะ อืม เนี่ยภายในของ Venom จี ที นะ โอ้โห แบบคลาสสิกนะ ไม่ได้มีระบบดิจิตอลอะไรมากมายนะ หน้าปัดยังเป็นเข็มไมล์อยู่เลยนะ เนี่ย โอ้ย ไปแล้วผมก็ตั้งเป็นระบบคลัสนะ ไปอะ เดี๋ยวเรามาลองขับกันนะ โอ้โห ไปอะ ตอนนี้ก็เตรียมพร้อมนะ ระบบคลัสหน้าเนี้ย เกียร์ชิปนะ ผมจะใช้เป็น เกียร์ชิปนะ ผมก็ลองขับมาแล้ว มันเป็นรถที่ขับยากมากนะ ดี วันนี้เราก็จอดที่บ้านหลังใหม่ผมนะ โอ้โห ผมร่ำรวยมหาศาลนะ ก็ซื้อบ้านที่ใหญ่ที่สุดในฟอร์ซ่านะด้วย บ้านคนรวยนะ เขาจะมาจอดกันนะ ผมก็เป็นหนึ่งในคนรวยในนั้นนะ ที่มีรถซุปเปอร์คาร์หลายคันนะ โอ้ย ผมมีเป็นสิบคันนะ ซุปเปอร์คาร์ เออ ไฮเปอร์คาร์แล้ว เนี่ย เวลาสับเกียร์แล้ว มันก็ จะลงไปสับข้างล่างนะ เกียร์ manual นะ โอ้โห เสียงโหดมากฮะ โอ้โห ขอบคุณน้องเก๊กด้วยที่ทำให้พี่ได้รีวิวรถคันนี้นะ โอ้โห เหมือนจะมืดแล้วนะตอนนี้ แต่รถมันค่อนข้างสะบัดนะ จากที่พี่ ซื้อแล้วลองขับมานะ เป็นรถที่ขับยากอยู่นะ เกียร์แมนนวลนะ โอ้โห ขับ สนุกนะคันนี้เสียงโหดนะ โคตรแรงนะ โอ้โห จะเป็นเวลากลางคืนอีกนะ โอ้โห น้องๆอาจจะไม่ได้เห็นแบบ แสงสว่างกระทบที่รถเท่าไหร่นะ น่าเสียดายมากอะ ไม่เป็นไรฮะ เราก็ดูเป็นยามค่ำคืนนะ สำหรับ อี พี นี้ ผมก็จะเอาไปเข้า เอ่อ มอเตอร์เวย์นะ เพื่อ test top speed นะ เขาบอกว่าวิ่งได้ เอิ่ม เขาบอกว่าวิ่งได้ สี่ร้อยสามสิบห้า นะ ไม่รู้จริงหรือเปล่านะ แต่ผมชอบเสียงแบบเดินเบานะ แบบโหดมากอะ แต่รถมันค่อนข้างสะบัดมากนะ ทางโค้งนี่โค้งไม่ดีนี่หลุดโค้งได้เลยนะ โอ้ต้องตั้งใจขับมากนะคันนี้ กับ Logitech นี่ยังเอาไม่อยู่ด้วย ลื่นมากนะ จะไม่เหมือนพวก hypercar แล้ว บางรุ่นนี่เกาะถนนดีมากๆนะ แต่คันนี้ไม่ค่อยเกาะถนนนะ เลี้ยวสะบัดนะ หลังจากรถคันนี้ สามร้อย นี่พุ่งมากอะ เดี๋ยวผมจะจอดออกตัวข้างหน้านะ ผมจะ test top speed เดิมๆให้ท่านผู้ชมได้ดูนะ โอ้โห เดี๋ยวรอนะ นี่ มาฮะ สับแบบกระบะซิ่งฮะ ต้องเข้าเกียร์ให้ลงล็อกนะ สามร้อยแล้วฮะ โอ้ยหก สามร้อย สามร้อยแปดสิบแล้ว มาดูว่าจะถึง สี่ร้อยสามสิบห้า อย่างที่เขาบอกนะ โอ้โห แต่แรงมากฮะ ขับเวลากลางคืนนะ สี่ร้อยสามสิบห้า โอ้โห เป็นรถที่แรงมากครับท่านผู้ชม ผมไม่คิดนะว่าคันนี้จะวิ่งได้ถึง สี่ร้อย แล้ว โอ้โห เป็นเมืองไซเบอร์แล้ว ซึ่งอัพแพดมาใหม่นะ ผมเพิ่งเห็นนะ โอ้โห อัพอะไรมาวะครับเนี่ย ผมเห็นแค่ สี่ร้อยสามสิบ นะคันนี้ ระบบเบรกอะ อืม มันขับยากนะ ผมแบบเก่งมากอะสำหรับคันนี้นะ โอ้โห โหดจริงฮะ เอาละแล้วผมจะเอามันไปแต่งหน่อยแล้วกันนะ กับเจ้า Hennessey Venom จี ที นะ ว่ามัน แต่งและอัปเกรดอะไรได้บ้างฮะ เดี๋ยวเราไป ลองแต่งกันดูนะ ไปครับ let's go อะ
Are we gonna play now? Ready for the show? I'm about to take down, you already know. Get the fuck out of my face now, yeah, you gotta go. Man, I'm on the chase now, leave me on my own. I got a chance to break now, here I fucking go. Take control of fate now, I control my flow. And I know that I'll be great, how, putting on a show. I know that I'ma stay loud, drowning out the no's. The haters always thinking that they could fucking break me. They're better off eating their own words like pastries. Hate me, and you better find some fucking safety. I'm coming in hot like a bad bitch and pasties. They can't save me, no I ain't lazy, no. But society has me going so crazy, yo. Don't blame me, no my mind's hazy, yo. And I'm sick of me feeling this way daily. Live my life till it's over, and I will not forgive those who hold.
Two thousand years later.
โอ้โห แต่งเสร็จออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเจ้า Hennessey Venom จี ที แล้วนะ โอ้โห ผมก็ใช้เวลาแต่งค่อนข้างนานนะสำหรับรถคันนี้ผมเลือกไม่ถูกนะว่าจะเอาสีอะไรนะ ก็เลือกไปเลือกมานะ สุดท้ายก็ได้เป็นสีดำด้านนะ แล้วก็ตัดส้มนะ ครั้งแรกจะเอาเป็นลายการ์ตูนนะ แต่ว่าเอาแบบเรียบๆดีกว่า ดูเป็นรถแบบซุปเปอร์คาร์ดีนะ high class ดีนะ ดูแบบหรูหรานี่เรียบๆนะก็แล้วแต่ความชอบนะ ก็การแต่งผมก็จะไม่บรรยายเยอะนะสำหรับช่องผมนะ ก็แล้วแต่ความชอบของท่านผู้ชมเลยนะ แต่ตอนนี้โอ้โหแต่งออกมาผมก็พอใจแล้วนะ เดียศูนย์ Forza Horizon เราละ แต่งได้ทุกอย่างนะ โอ้โหผมก็รีวิวรถในอู่เลยนะ โอ้โหในโชว์รูมนะ เพราะว่าในโชว์รูมเนี่ยมีไฟตกสะท้อนนะ ทำให้รถเราดูสวยมากๆนะ โอ้โห ป้ายทะเบียน JGG นะ ตอนนี้นะผมก็ได้ทำการอัปเกรดแรงม้านะ ตอนนี้รถคันนี้แรงม้าก็อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบห้า แรงม้านะ หนึ่งพันแปดร้อย torque นะ โอ้โห ผมก็ยัดเทอร์โบ anti-lag ไปนะ เสียงโหดมากนะ แบบไฟจะลุกทุกเกียร์นะ โอ้ยปั๊มเบรกก็ให้มาเป็นของ Brembo นะ ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมากนะ ผมก็เปลี่ยนล้อนิดนึงนะ ล้อผมก็ค่อนข้างเลือกนานนะ สุดท้ายก็ได้มาเป็นตัวนี้นะ จำแบรนด์ไม่ได้นะ เลือกเร็วมากอะ โอ้โห ขออภัยด้วยนะ เนี่ยภายในรถคันนี้นะ โอ้โห เรียบหรูอะ ภายในรถเนี้ยเป็นเกียร์แมนนวลนะ ข้างในนี่แบบสไตล์ เก้าสิบ เลยนะรถคันนี้ ไม่มีวิทยุอะไรมากมายนะ โอ้โห เดี๋ยวเรามาดู top speed รถคันนี้กันว่ามันจะวิ่งได้เท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราขอลองสตาร์ทเครื่องหน่อยแล้วกัน โอ้โห เนี่ยเสียงสตาร์ทขึ้นมา โอ้โห ดูว่าเสียงโหดมากอะให้ฟังอะ อื้อหือ เสียง anti-lag เทอร์โบมาแล้วอ่ะเดี๋ยวเราจะไปลองขับกันนะ ไปฮะ let's go ฮะท่านผู้ชม โอ้ย เอาละครับ ตอนนี้ผมก็แต่งยันเช้าเลยนะ โอ้โห ดูฮะ ออกมาตอนเช้านี่สวยมากฮะ โอ้โห เห็นแสงสว่างกระทบที่รถนะ สีดำด้านตัดส้มนะ โอ้โห ถ้าเป็นสีเงาก็อาจจะสวยไปอีกแบบนะ ดูว่าตอนนี้ดูฮะ ใส่ anti-lag มานะ เทอร์โบนะ โอ้โห ผมเบิ้ลท่อสั่นเลยฮะ โอ้โห ไฟลุกฮะ พันสี่ร้อยแรงม้าเราแล้ว โอ้โห กับเจ้า Hennessey Venom จี ที นะ เดี๋ยวเราจะเอาไปลอง test กันนะ อันนี้ผมไม่ได้จูนเลยนะ เพราะว่าผมยังไม่ได้ศึกษาเรื่องการจูนนะ แต่ว่าสวยมากจริงนะ หวังว่าน้องเก๊กเก๊กจะถูกใจสิ่งนี้เนี่ย เบิ้ลเอาใจหน่อยนะ เบิ้ลเอาใจ โอ้โห เฮกันลั่น เฮกันลั่น ทำโดนัทให้น้องเก๊กหน่อยแล้วกัน โอ้โหหมุนไปรอบละ หมุนไปรอบละ มาออกตัวคลองห้าหน่อยแล้วกันนะฮะ อืม โอ้ยว่าเสียงไล่เบานี่โหดมากฮะ เจ้ารถคันนี้นะ หนึ่งพันสี่ร้อยแรงม้านะ พร้อมออกตัว เราจะขับเป็นมุมในอะ อื้อหือ ผิดพลาดนะทางเทคนิค โอ้โหครับ แรงมากครับ สามร้อยไวมากครับท่านผู้ชม โอ้ย เป็นรถที่ขับยากมากนะคันนี้ เพราะว่าแบบมันไม่ค่อยเกาะถนนเท่าไหร่นะ ทีเลี้ยวมานี่ก็มีแอบสะบัดนะ ขนาดผมแต่งยางแต่งอะไรมา แต่ความสวยนี่ยกให้เลยนะ เจ้าคันนี้นะ ตอนนี้ ออกมาสวยมากแล้ว สีดำ โอ้โห ขับไปไหนสาวกรี๊ดแน่นอนครับ หายากนะครับ รถคันนี้ มันจะผลิตแค่สิบคันในโลกนะ ที่ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวเราจะเข้ามอเตอร์เวย์กันนะ test top speed กันนะ อืม เราจะจอดออกตัวกันนะ ก็อย่างเช่นเคยนะ ยังไงก็ต้อง test ที่ทางมอเตอร์เวย์นะ เพราะว่าเป็นทางที่ยาวที่สุดใน Forza Horizon นะ โอ้โหด้วย ไปแรงมากอะสะบัดชนปิ้นเลยฮะ มา เมื่อกี้ผมผิดพลาดการออกตัวนิดหน่อย โอ้โหสะบัดฮะ โอ้โห เอาใหม่ เอาใหม่ ออกตัวสะบัดฮะ โอ้โหเหยียบคลัตช์ไม่ดีฮะ โอ้โห ออกตัวไม่ดีเลยฮะ ขออีกรอบแล้ว ออกตัวยากมากฮะ โอ้สับเกียร์แตกฮะ สามร้อยฮะ โอ้โห ขึ้นมาสามร้อยไวมากฮะ มีแค่หกเกียร์เท่านะ ผมไม่ได้ใส่เกียร์เพิ่มนะ สี่ร้อยฮะ เดิมทีสี่ร้อยสามสิบนะ เดี๋ยวเรามาดูว่าจะวิ่งได้เท่าไหร่นะ โอ้รถเยอะมากฮะ ระวังนะ เพราะว่าผมจะไม่ให้รถคันนี้มี damage เลยฮะ พยายามขับให้ไม่ชนนะ โอ้รู้สึกว่าต้องใส่เกียร์เพิ่มนะ ผมรู้สึกว่ามันไปได้ต่อนะ แม้ว่าจะทำสุดก็วิ่งได้แค่ สี่ร้อยสามสิบหก แล้ว โอ้ตอนกลางคืนตรงนี้จะเป็นแบบสวยมากอะเหมือนเมืองไซเบอร์พังนะ ตอนเช้าก็ปกติครับ เป็นต้นมะพร้าวสีม่วงนะ สี่ร้อยสามสิบหก แล้ว โอ้โห ไปต่อไม่ได้แล้วนะ โอ้โห เร็วมากอะ หืม เดี๋ยวเรา test กลับกันนะ โอ้ เราจะ test กลับจากทางนี้เลยว่าจะวิ่งได้เท่าไหร่ละ เวลาสามร้อยมาแล้วมันพุ่งไปไวมากอะ โอ้ย ทางนี้จะมีทางลงเนินนะเดี๋ยวว่าจะถึงไหลถึง สี่ร้อยสี่สิบนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ แต่ทางมอเตอร์เวย์มาเร็วอย่างนี้บังคับง่ายอะ เดี๋ยวถ้าเป็นทาง เขาๆหน่อยจะเลี้ยวยากแล้ว สี่ร้อยสามสิบหกนะ ชิวๆอะ เป็นที่รถที่ผมขับไม่ค่อยมั่นใจนะ ว่าผมจะไม่ชนนะ เพราะว่ามันขับยากมากนะ ถ้าลองมาขับจริงๆนะ โอ้ลงเนินแล้ว สี่ร้อยสี่สิบ นะ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด นะ เวลาลง เนินเข้าไปนะ
The next Horizon Arcade event will begin any minute now. Enjoy!
สี่ร้อยสามสิบเจ็ด นะ โอ้ย วิ่งได้ สี่ร้อยสามสิบเจ็ด นะ ก็ top speed ตอนนี้ก็ สี่ร้อยสี่ สิบนะ
You have arrived early,
รวม ลงเนินนะ
but the next Horizon Arcade event will begin shortly. Enjoy!
เดี๋ยวเราจะขับกลับบ้านกันนะ บ้านหลังที่ใหญ่ที่สุดใน Forza Horizon นะ เนี่ย ถ้าเป็นอย่างเงี้ย ถ้าไม่ผ่อนคันเร่งนี่เลี้ยวแทบไม่อยู่เลย เลี้ยวยากมากอะ ผมต้องระวังนะ เนี่ย โอ้โห เหยียบแป๊บเดียวก็พุ่งแล้ว ต้องค่อยๆเหยียบนะรุ่นนี้ เป็นเกียร์กระปุกอะขับมันมากอะ โอ้ซุปเปอร์คาร์เกียร์กระปุกละ ครั้งแรกอะที่ผมขับนะ โอ้ผมพยายามขับให้ไม่ชนนะ เลี้ยวยากมากอะ โอ้มันไม่ค่อย ตามพวงมาลัยด้วยฮะ อื้อหือรถบัสมานะ มันจะเป็น เอ็น เอ็ก เอ็น เอ็กซ์ อาร์ ใช่ป่ะครับ ขอจอดหน่อยแล้วกัน โห เป็นแก๊งสมาคมนะ โอ้โห รุ่นอะไรครับเนี่ย โอ้โห มีรถจอดเยอะมากอะ เอาละก็จบกันไปแล้วกับเจ้า Hennessey Venom จี ที และปี สองพันสิบสอง นะ แต่งเต็มก็วิ่งได้ สี่ร้อยสี่สิบ นะ ก็ถือว่าแรงมากๆนะสำหรับเจ้าซุปเปอร์คาร์คันนี้นะ ขับสนุกเสียงโหดนะ แต่ก็ว่ายังแรงไม่เท่า Koenigsegg Jesko นะ เพราะว่าเป็นรถที่แรงที่สุดในเกมแล้วนะผมว่า แต่ว่าคันนี้ก็แรงใช้ได้แล้วนะสำหรับในปี สองพันสิบสอง ตอนนั้นนะ ก็ตอนนี้ก็มีรถรุ่นใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะ อาจจะแรงขึ้นมากว่าสมัยตอนนั้นนะ ก็เอาละครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยละกันนะ แล้วใครที่อยากดูรุ่นไหนก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปไปได้นะ ผมก็จะทำคลิปรีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูนะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ไปละ บ๊ายบายฮะ
Como se llama?